Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
สวัสดีครับ My name is จิรเดช จรูญไธสง
My name is คมกฤษ กึนรำ
My name is สมรัก แก้วมะเริง We are at Benja Technology College in Mechanical Department. Today we are going to present the project of Car Bed Repair Motor Driven.
พวกเราทั้งสามคนเป็นนักศึกษาชั้น ปวช ปีที่สาม แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเบญจ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพในหัวข้อเรื่อง กระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ความเป็นมาของโครงงานจากประสบการณ์การฝึกงานที่ผ่านมาพบว่า การนอนซ่อมรถเป็นเวลานานจะทำให้เกิดความเมื่อยล้าขยับเข้าออกใต้ท้องรถ เกิดความไม่สะดวก ผมและเพื่อนๆจึงคิดที่จะสร้างโครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขึ้นมา เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะในการทำงานเป็นกลุ่ม สอง เพื่อนำความรู้ที่ศึกษามาสร้างเครื่องมืออำนวยความสะดวก สาม เพื่อพัฒนาการกระบวนการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหา สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพิ่มความสะดวกสบายในการซ่อมรถ สอง ลดปัญหาในการใช้ขาเข็นกระดานนอนซ่อมรถ สาม สามารถนำไปต่อยอดขายได้และสร้างอาชีพ
งบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ที่จัดทำโครงงานนี้นะครับ งบประมาณที่ใช้จัดทำโครงงานนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ระยะเวลาในการจัดทำโครงงานนะครับ สี่ เดือนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะทำโครงงานนี้นะครับ ฐานฐานนอนนะครับ ฐานนอนนี้จะทำมาจากไม้อัดนะครับ โดยหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับ เพื่อจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ สวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อขนาดสี่นิ้วนะครับ โดยมีล้อหนึ่งจะมีสว่านยึดติดด้วยนะครับ ล้อนี้นะครับจะเป็นล้อบังคับเลี้ยวนะครับ โดยมีขนาดสองนิ้วนะครับ
ผลการทดลองและการทดลองกระดานโครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ได้ทำการทดลองสองข้อคือ หนึ่ง การทดลองหาน้ำหนักที่โครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์สามารถเคลื่อนที่ได้ สอง การทดลองโครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ผลการทดลอง หัวข้อที่หนึ่ง โครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์สามารถขับเคลื่อนที่ได้ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม ในหัวข้อที่สองโครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ใช้งานต่อเนื่องได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ใช้งาน
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my
สุดท้ายนี้พวกเราหวังว่าโครงงานกระดานนอนซ่อมรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟ้าขาววิทยาลัยเทคโนโลยีเบญจ มีคุณธรรมมีเกียรติศักดิ์ศรีมีวินัย